คืบหน้าข่าวกับผมยุคณากรคงประทีปวันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะครับ หลายคนถามกันเข้ามาเยอะเลยนะครับสำหรับเรื่องนี้ว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่เมื่อไหร่นะครับ ล่าสุดกระทรวงการคลังได้ออกมายืนยันแล้วว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนภายในเดือนสิงหาคมนี้แต่ยังไม่ได้ระบุวันนะครับ การลงทะเบียนใหม่คือลงใหม่ทั้งหมดนะครับ คนเก่าก็ต้องลงใหม่ต้องมาคัดกรองว่าใครที่มีรายได้เกินแล้วนะครับ ก็ต้องถูกตัดออกไป ส่วนคนที่ยังไม่เคยได้สิทธิ์เลย ก็จะได้เข้ามาอยู่ในระบบนะครับ ก็คาดว่าน่าจะมีคนลงทะเบียนรอบนี้ประมาณสัก สิบ ล้านคน รอบนี้นะครับจะเปิดให้ลงทะเบียนทั้งทางออนไลน์นะผ่านที่ว่าการอำเภอผ่านธนาคารของรัฐ ไม่ว่าจะเป็นออมสินธกสหรือธนาคารกรุงไทยนะครับสำหรับใครที่รออยู่นะครับก็เตรียมตัวได้เลยนะครับ ส่วนเงื่อนไขรายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเรารอทางกระทรวงการคลัง เขาจะออกมาแถลงข่าวอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะเปิดให้ลงทะเบียนนะครับ ยังไงก็อันนี้คือความคืบหน้าล่าสุดนะครับ ผมว่าหลายๆคนรอเรื่องนี้อยู่ฝากแชร์ให้กับเพื่อนๆได้รับทราบกันด้วยนะครับ ยังไงถ้ารายละเอียดออกมาเดี๋ยวผมจะนำมาอธิบายให้ทุกคนได้รับทราบกันต่อไปนะครับ